เอ๊ะชม นี่เราอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วเนี่ย
อืม รู้สึกปีนี้จะเข้าปีที่7แล้วนะคะ ทำไมเหรอคะ
เปล่าพี่ก็ถามอย่างนั้นแหละ
เอ๊ะหรือว่าพี่กลัวอาถรรพ์เลข7
ไม่หรอกพี่ไม่เชื่อเรื่องพวกนั้นหรอก
ว่าแต่7 ปีแล้วเนี่ยพี่ยังรักชมเหมือนเดิมไหมคะ
แหมชม พี่ก็รักชมเหมือนเดิมแหละ พี่ว่า เหมือนชีวิตเราขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะ
อืมอะไรเหรอคะ
พี่คิดไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยโบ๊ท
เอ้าโอม เข้ามาเลยเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาเข้ามาโอ้โหยเป็นไงมาไงสบายดีไหมเนี่ย
สบายดีโบ๊ท
เฮ้ยไปไปเข้าไปนั่งก่อนไป เฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนโอ้โหเป็นไงมาไงเนี่ยฮะ
พอดีฉันผ่านมาแถวนี้ แล้วแม่แกล่ะ
สบายดีว่าแต่โอ้โหเราไม่ได้เจอกี่ปีแล้วเนี่ย
ก็3-4 ปีแล้วนะ ก็แกอยู่แต่กับเมีย ไม่เคยไปหาเพื่อนหาฝูงเลย
ไม่ขนาดนั้นหรอกงานฉันยุ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ชมพี่วานหยิบน้ำให้หน่อยสิ
สวัสดีค่ะพี่โอม
แหมยังสวยเหมือนเดิมเลยนะคุณนายชมพู่
ขอบคุณค่ะ ตามสบายนะคะพี่โอม
เออแกเป็นไงบ้างลูกชายเรียนจบยัง
อ๋อรายนั้นน่ะเหรอ ปีหน้าก็จบปริญญาตรีแล้ว ฉันเตรียมงานไว้รองรับแล้วล่ะ ว่าแต่แกในกลุ่มเพื่อนเราเขาไม่ลูกทันใช้กันหมดแล้วนะ เหลือแต่แกมัวแต่ทำอะไรอยู่
ฉันก็พยายามอยู่
แก่ตัวไปเดี๋ยวมีลูกไม่ทันใช้นะเว้ย เอ๊ะ หรือว่าแกไม่มีน้ำยาวะ <laughs>
ไอ้นี่ปากไม่ดีเหมือนเดิมนะเนี่ย เปลี่ยนเรื่องดีกว่าเออแกได้ติดต่อไอ้จักรบ้างมะ แม่นี่โอมจำได้ไหมเนี่ยแม่
สวัสดีครับแม่
จำได้จำได้
เป็นไงบ้างครับแม่ สบายดีไหม
ก็ตามที่เห็นนั่นแหละ
เฮ้ยโบ๊ทเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ ฉันจะไปรับลูกอ่ะ แม่ เดี๋ยวผมไปก่อนนะ
จ้า
ชมพี่ไปก่อนนะ
อ้าวสวัสดีค่ะพี่โอม
สวัสดีครับ
ไปเดี๋ยวฉันไปส่ง โอ้แม่เก่งนะเนี่ยจำโอมได้ด้วยอ่ะ
จำได้สิ มันมีลูกก็เหรอ
โอ้ยลูกมันโตหมดแล้วแม่
แล้วเมื่อไหร่ จะมีหลานให้แม่ชื่นใจบ้างวะลูก แม่เองก็คงอยู่ไม่ได้ไม่นานแล้วลูก
โอ้แม่อย่าพูดอย่างนั้นสิ
แม่อยากเห็นหลานเนี่ยจะได้หมดห่วง แก่ตัวไปจะได้มีคนเลี้ยง
โธ่แม่เดี๋ยวเขาจะมาก็มาเองแหละ
คิดอะไรอยู่คะพี่โบ๊ท
อ๋อไม่มีอะไรอ่ะพี่คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ
พี่คิดเรื่องอยากมีลูกอยู่หรือเปล่าคะ
อืมก็นิดหน่อยอ่ะ คือพี่สงสัยอ่ะเราก็ทำกิฟมาตั้งสองสามครั้งแล้วทำไมถึงมีลูกไม่ได้สักที พี่กำลังคิดว่าเราจะอุ้มบุญดีไหมอ่ะแต่พอพี่คิดไปคิดมา พี่ไม่อยากทำอย่างนั้นน่ะพี่ไม่อยากพากลูกพากแม่เขาน่ะ
ชมขอโทษนะพี่ที่ชมมีลูกให้พี่ไม่ได้อะ
เอาอย่างนี้ไหมชม ถ้าพี่จะขอมีใครอีกสักคนที่มีลูกให้พี่ได้ชมจะโอเคไหม ฮัลโหลครับ อะไรนะครับพี่เปิดไซต์งานใหม่ผมต้องมาอยู่6 เดือนเลยเหรอ ครับครับพี่ ได้ครับพี่ ชม พี่ไม่อยู่6 เดือนนะฝากดูแลบ้านกับแม่พี่ด้วยนะ
ค่ะพี่ ยังไงเดินทางปลอดภัยนะคะถึงแล้วบอกด้วยนะ
ถึงแล้วเดี๋ยวพี่โทรมาบอกนะ
ค่ะพี่
ไปละ ถ้าพี่จะขอมีใครอีกสักคนที่มีลูกให้พี่ได้ชมจะโอเคไหม
จะมีใครสักคน มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอ รู้จักชมพู่น้อยไปซะแล้ว ท้อง2 เดือน พี่โบ๊ทไม่อยู่6 เดือน แล้วกว่าพี่โบ๊ทจะกลับมา ถ้าเราคลอดก่อนกำหนดสัก1 เดือนคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ส่วนเด็ก ค่อยว่ากันอีกที
มีอะไรชม
พี่โบ๊ทคะ คือ ชมมีอะไรจะบอกอ่ะ คือชมว่า
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าชม คืออะไรชมพี่ บอกพี่มาแล้วชม
คือ ชมท้องแล้วค่ะพี่โบ๊ทดีใจไหม
ฮะจริงไหมชม
จริงสิ
จริงหรือเปล่าชมอุ้ยพี่ตกใจหมดเลยชมท้องจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริง จริงสิคะ
จริงสิ ชมไม่หลอกพี่นะ
ชมจะหลอกพี่ทำไมคะ พี่ไม่เชื่อหรอ ถ้าพี่ไม่เชื่อ พี่ลองดูนี่สิ
ฮะ โอ๊ย พี่อยากกลับไปกอดชมเหลือเกินนะ
ใจเย็นนะคะพี่โบ๊ท ถ้าพี่โบ๊ทกลับมา พี่โบ๊ทจะได้กอดทั้งชมทั้งลูกเลย
เอ้ยจริงๆนะ
จริง
งั้นแค่นี้ก่อนนะชมเดี๋ยวค่ำๆพี่โทรหานะพี่ขอตัวไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ถ่ายคลิปไปให้พี่โบ๊ทดูดีกว่า พี่โบ๊ทคะ ดูสิ ลูกดิ้นใหญ่เลย นี่ พี่โบ๊ทว่าเขาจะหน้าเหมือนใครนะ ถ้าเขาเหมือนพ่อเนี่ย เขาต้องหล่อมากแน่ๆเลย แต่ถ้าเขาเหมือนแม่ เขาก็ต้องสวยมากเหมือนชมไง คิดถึงพี่นะคะ รีบกลับมานะ บ๊ายบาย แม่ค่ะเดี๋ยวชมไปรดน้ำต้นไม้หลังบ้านก่อนนะคะ
จ้า อ้าวเจ้าโอมนี่นะ
แม่แม่สวัสดีครับ
ไปไงบ้างไงโอม
พอดีโอมผ่านมาแถวนี้ครับเลยแวะมาเยี่ยมแม่แม่สบายดีไหมครับ
สบายดี
แม่อยู่คนเดียวเหรอครับแล้วคุณนายชมพู่ไปไหนครับแม่
รดน้ำอยู่หลังบ้าน
อ๋อเหรอครับ งั้นเดี๋ยวผมขอไปทักทายคุณนายชมพู่ก่อนนะครับ
จ้า
อ้าวคุณนายชมอยู่นี่นี่เอง โอ้โหเมียเพื่อนเราขยันว่ะโทรไปแซวเพื่อนเราหน่อยดีกว่า เฮ้ยโบ๊ทเมียนายนี่ไม่ธรรมดาเลยนะยกต้นไม้อยู่คนเดียว แม่สุดยอดมีจิบไวน์แก้เหนื่อยด้วย
ว่ายังไงนะ ฉันไม่เชื่อแกหรอก
นี่แกไม่เชื่อฉันเหรอเดี๋ยวฉันจะถ่ายคลิปไปให้ดู
เฮ้ยค่อยหายร้อนหน่อย
แม่สวัสดีครับ แม่
กลับมาตอนไหนอะลูก
ชมพู่อยู่ไหนอะแม่
แหมมาถึงจะถามหาเมย์เลยนะเนี่ยอยู่หลังบ้านนู่น
ขอบคุณครับแม่
ไอ้ลูกคนนี้ดิ
ชม
พี่โบ๊ททำไมกลับมาไวจัง
มันมีบางอย่างที่ทำให้พี่ต้องกลับมานะสิ
อะไรคะ
นี่มันอะไรกันชม
คือชมอธิบายได้ค่ะ
ชมทำแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะ ชมต้องการอะไรอ่ะ ชมต้องการสมบัติพี่เหรอ
ชมไม่เคยต้องการสมบัติพี่เลย ชมก็แค่ ไม่ต้องการให้พี่มีคนอื่นน่ะ ก็พี่บอกว่า
ถ้าพี่จะขอมีใครอีกสักคนที่มีลูกให้พี่ได้ ชมจะโอเคไหม
ค่ะ
พี่ขอตัวไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ รู้จักชมพู่น้อยไปซะแล้ว แม่ค่ะเดี๋ยวชมไปรดน้ำต้นไม้หลังบ้านก่อนนะคะ
จ้า
ค่อยสบายหน่อย โล่ง เฮ้ย โล่ง
ชม พี่ขอโทษนะ ตอนนั้นที่พี่พูดไปเพราะพี่อยากมีลูก พี่เห็นเพื่อนๆเขามีลูกกัน และอีกอย่างพี่อยากมีหลาน ไว้แม่พี่แก้เหงาด้วยน่ะ แต่พี่ลองทบทวนดูแล้ว ถ้าพี่ทำแบบนั้นจริงๆ มันก็เท่ากับว่าพี่นั่นแหละ เป็นคนที่ทำร้ายคนที่พี่รัก พี่ขอโทษชมนะ
งั้นชมก็ขอโทษพี่ด้วย ที่ชมทำไปทั้งหมดอ่ะ ก็เพราะว่าชมไม่อยากให้พี่มีคนอื่น ชมขอโทษนะ
พี่เข้าใจ ถ้าวันหนึ่งเขาจะมาเขาก็มาเองแหละ เนาะ ชม
ค่ะพี่
มานี่มาลูกมา
นี่มันอะไรกันคะพี่โบ๊ทอย่าบอกนะว่า
ลูกพี่เอง
ทำไมพี่โบ๊ททำแบบนี้
อุ้ย ใจเย็นฟังพี่ก่อน นี่น้องประวานลูกชายของพี่ชายพี่เอง
ลูกพี่ชาย
ใช่ ลูกพี่ชายพี่เอง พี่ชายพี่อยู่อเมริกาเขามีลูกกันอยู่4 คน พี่ก็เลยขอเขามาอุปการะคนหนึ่งน่ะ ชมจะโอเคไหมถ้าพี่จะรับเขามาเป็นลูกบุญธรรมอ่ะ โอเคไหมชม
ตะวันมาหาแม่เร็ว
ไปลูกไป
<laughs>
โอ้โห ยายชมแกทำอะไรของแกเนี่ยวุ่นวายเชีย
ฉันแพ็คของอยู่ ว่าจะเอาไปบริจาคอะ
นี่อย่าบอกนะที่เรียกฉันมาเนี่ยให้ฉันมาช่วยเธอแพ็คของ
แหมก็นิดหน่อยนะมาเร็วช่วยๆกันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จ
บริจาคของไปเนี่ยระวังโดนหลอกนะให้ไปก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปใช้จริงหรือเปล่า
เอานะเราตั้งใจบริจาคแล้ว ถ้าเขาไม่ลำบากจริงๆอ่ะเขาคงไม่ขอรับบริจาคหรอก
จ้ายายแม่พระ แพ็คของเสร็จแล้วพาฉันวิ่งข้าวด้วยนะหิว
ได้เลย ฉันพาไปกินเจ้าอร่อย แต่ไม่ตรงอ่ะ กินอะไรดีวันนี้
กินอะไรดีอะแกวันเนี้ย
ร้านเนี้ยข้าวผัดกุ้งอร่อย
กินอะไรดีคะวันนี้
เอาปะวะ
งั้นเอาด้วย
เอาข้าวผัดกุ้งสองค่ะ
โอเคได้ค่ะ เป็นข้าวผัดกุ้งสองนะคะ แล้วน้ำล่ะคะ
ค่ะ เอาดี
น้ำเปล่าแล้วกันแก
เออน้ำเปล่าสองค่ะ
น้ำเปล่านะคะ สักครู่นะคะ
ค่ะ
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะเดี๋ยวน้ำสักครู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
น้ำค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้ำแก
เออ พี่สาวครับ ทำบุญทำทานให้ผมหน่อยครับ
อันนี้จ้ะ
ขอบคุณครับ
เออพี่คะ เดี๋ยวขอข้าวผัดกุ้งอีกกล่องนึงค่ะ
แกนี่มันจริงๆเลย เด็กมันแกล้งทำตัวให้น่าสงสารหรือเปล่า เด็กมันอาจจะเอาเงินไปเล่นเกมหรือเปล่า แกโดนมันหลอกแล้ว
อืม คงไม่หรอก ดูสายตา เขาคงหิวจริงๆแหละ หนูอย่าเพิ่งไปนะ เดี๋ยวรอข้าวก่อน
ขอบคุณครับพี่ นั้นผมไปรอตรงนู้นนะครับ
จ้า เฮ้ย อิ่มจัง
ฉันก็อิ่มแล้วเหมือนกัน ไปช้อปปิ้งกันต่อไหม
เฮ้ยดีเลย เดี๋ยวฉันจะได้ไปซื้อเครื่องเขียนมาบริจาคเพิ่ม
บริจาคอีกแหละ
พี่ๆเก็บตังค์ด้วยค่ะ
160 บาทค่ะ
สักครู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรอเงินทอนสักครู่นะคะ
อิ่มจังตังอยู่ครบ มีคนเลี้ยง
จ้า เฮ้ยแก มีข่าวชุมชนในสลัมไฟไหม้อ่ะ น่าสงสารจังเลยอ่ะ อยู่สลัมก็น่าลำบากอยู่แล้วเนี่ย บ้านยังจะมาไฟไหม้อีก ต้องกลายเป็นคนเร่ร่อนไร้ที่อยู่อาศัย เฮ้ย เขามีตัวแทนรับบริจาค เอาเงินไปสร้างบ้านพักชั่วคราวให้ด้วยเนี่ย
นี่แกอย่าบอกนะ ว่าแกจะเอาเงินไปบริจาคอีกเนี่ย
หืมนิดหน่อยนะแก ไม่ได้มากมายอะไรหรอก
จ้า
เงินทอนค่ะขอบคุณนะคะ
ไปแล้วแก รีบไปกัน เดี๋ยวรถติด
แป๊บหนึ่งฉันบริจาคอยู่แป๊บหนึ่งจะเสร็จแล้วแป๊บนึงนะโอเคเสร็จ
ไปเร็วไปเร็ว ช้อปปิ้งซะหมดแรงเลย หิวข้าวจัง ไปหาอะไรกินดีกว่า ไมโครเวฟก็ดันมาเสียอีก แข็งโป๊กเลย น่าจะอีกสักพักหนึ่งเลยอะ ไปดูโทรทัศน์รอดีกว่า กลิ่นอะไรอะ ไฟไหม้ครัวโทรศัพท์แจ้งดับเพลิงแจ้งดับเพลิง
มิกฉันเห็นข่าวแล้ว แล้วตอนนี้แกอยู่ไหนเนี่ยฉันจะไปหา เออโอเคโอเคโอเค เฮ้ยแกเป็นไงมั่ง เป็นไรปะเนี่ย เป็นไรปะเนี่ยแก
ตัวฉันน่ะไม่เป็นไรหรอก แต่ตอนเนี้ย ฉันเข้าใจแล้ว ว่าคนที่ต้องรอรับของบริจาค มันเป็นยังไง ตอนเนี้ยฉันไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่เสื้อผ้าพวกเนี้ย ฉันก็ต้องขอคนข้างบ้านมาใส่ ตอนเนี้ยที่มีเหลือติดตัวอยู่อย่างเดียวอ่ะก็คือโทรศัพท์
อืม แกจะไม่เหลืออะไรได้ไง อย่างน้อยแกยังเหลือฉันไง ระหว่างเนี้ยแกก็มาอยู่บ้านฉันก่อน ส่วนเสื้อผ้าเนี่ยแกก็ใส่ของฉันได้
ขอบคุณมากนะแก ที่หยิบยื่นความช่วยเหลือให้ฉันน่ะ ฉันมันไม่เคยเห็นใจใครเลย ไม่เคยมีน้ำใจแบ่งปันให้ใครเลย ตอนเนี้ยฉันเข้าใจแล้วว่าการรอคอยน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากคนอื่นมันเป็นยังไง
เอาน่าไม่ต้องคิดมาก ปัญหาทุกปัญหามันต้องมีทางออกเสมอนะ
ขอบใจมากนะแก